สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบัวนะคะ จากช่อง BuaPatiwarat นะคะ ภาพที่เพื่อนๆได้ชมมาเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นภาพของสุสานของคนสวีเดนนะคะ เนื่องจากวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศสวีเดนนะคะ แต่ครอบครัวสวีเดนที่บัวอาศัยอยู่ด้วยได้สูญเสียคุณพ่อไปนะคะ ทุกคนในครอบครัวก็มีความโศกเศร้าเสียใจนะคะ โดยเฉพาะบัวนะคะ เพราะว่าบัวได้สัญญากับท่านไว้ แต่ว่าบัวไม่ทันได้ทำตามที่สัญญาไว้นะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันทำให้บัวรู้สึกเสียใจมากนะคะ มันรู้สึกค้างคาใจบอกไม่ถูก เลยทำให้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่บัวใช้เวลานานที่สุดในการคิดคอนเทนต์นะคะ บัวไม่รู้ว่าบัวจะพูดออกมาเป็นคอนเทนต์แบบไหน เป็นความเสียใจ หรือว่าเป็นการบรรยายแบบไหนส่วนตัวของบัว หรือว่าวิถีชีวิตของคนสวีเดน และสุดท้ายนะคะ บัวต้องขอขอบคุณนะคะ ครอบครัววัยเกษียณที่บัวได้ทำคลิปวิดีโอไว้นะคะ ได้ให้แนวคิดกับบัวมา จึงทำให้บัวได้คิดคอนเทนต์นี้ออกมานะคะ แนวคิดของคนสวีเดน นี่คือคอนเทนต์ของคลิปวิดีโอนี้ค่ะ แนวคิดแรกที่บัวอยากนำเสนอก็คือว่าคนสวีเดนนะคะ ใช้ชีวิตเรียบง่าย มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับทุกๆโอกาส เพื่อนๆจะเห็นเวลาที่ชาวสวีเดนนะคะ เชิญแขกหรือเชิญญาติมาที่บ้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องจัดงานเลี้ยงยิ่งใหญ่ทำอาหารล้นโต๊ะ แค่เชิญมาทานกาแฟก็เป็นคุณค่าที่มีความหมายมากนะคะ การที่เชิญแขกมาดื่มกาแฟที่บ้านหรือที่เขาเรียกว่าฟิก้านะคะ ก็ถือว่าเป็นการที่ให้เกียรติแล้วก็มีความสุขอย่างยิ่งเลยนะคะ และแนวคิดการให้ความสุขในทุกๆวัยนะคะ ในวัยเด็กนั้นเด็กทุกคนมีสิทธิ์มีกฎหมายคุ้มครองนะคะ พ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายหรือตีลูกนะคะ ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ อายุ สิบแปด ปีนะคะ เด็กวัยรุ่นชาวสวีเดนนะคะ ก็ต้องแยกตัวออกมาจากพ่อแม่นะคะ มาอยู่อพาร์ตเมนต์ส่วนตัวนะคะ หางานทำมีรายได้จ่ายค่าเช่าอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเองนะคะ เริ่มมีความรับผิดชอบในตัวเอง โดยมีระบบสวัสดิการนะคะ ของรัฐบาลให้ความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา แม้กระทั่งช่องทางการหารายได้ในช่วงวัยเรียนด้วยนะคะ และก็มีกิจกรรมมีเวทีให้วัยรุ่นได้แสดงออกอย่างเต็มที่นะคะ ต่อมาเป็นความสุขนะคะ วิถีชีวิตวัยทำงานนะคะ ทุกคนก็มีหน้าที่การงานเป็นของตัวเอง มีหน้าที่จ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ชายสามารถแต่งงานกับชายได้ หญิงสามารถแต่งงานกับหญิงได้ถูกต้องตามกฎหมายได้นะคะ มีความรักได้ทุกเพศเป็นที่ยอมรับในสังคมนะคะ และที่สำคัญอย่างหนึ่งที่บัวเห็นก็คือว่าการแต่งงานของคู่รักนะคะ เป็นเรื่องของคนสองคน ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายที่รักกัน ตกลงจะแต่งงานกันนะคะ ก็ต้องหาเงินมาแต่งงานกันนะคะ ไม่มีค่าสินสอดแพงๆนะคะ พ่อแม่ก็สามารถช่วยได้เป็นของขวัญนะคะ เท่าที่จะให้ได้นะคะ ไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมาย เป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องมาสร้างครอบครัวร่วมกัน ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะ ต้องทำงานแล้วก็แชร์ค่าใช้จ่ายเท่าเทียมกันนะคะ เมื่ออยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยาแล้วนะคะ งานบ้านก็ต้องแบ่งกันทำ ไม่แบ่งว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือเป็นภรรยานะคะ ก็ต้องทำงานบ้านเหมือนกันนะคะ และการเลี้ยงดูบุตรนะคะ มีกฎหมายให้ทั้งฝ่ายหญิงนะคะ ที่เป็นแม่ฝ่ายชายที่เป็นคุณพ่อนะคะ มีกฎหมายรองรับว่ามีสิทธิ์ลาเลี้ยงดูบุตรนะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่เฉพาะแม่เท่านั้นนะคะ ที่ต้องเลี้ยงลูกนะคะและต่อมาก็คือความสุขในวัยเกษียณบั้นปลายชีวิตนะคะ ก็มีความสุขแบบเรียบง่าย มีความสุขที่ปลอดภัย มั่นคงในชีวิตบั้นปลายชีวิตนะคะ มีรัฐสวัสดิการดูแลเป็นอย่างดีในวัยเกษียณ เนื่องจากว่าตนเองนะคะ ในวัยทำงานนั้นได้จ่ายภาษีค่อนข้างสูงเลยนะคะ ในประเทศสวีเดนนะคะ ก็ใช้เงินส่วนนี้นะคะ มาดูแลในบั้นปลายชีวิตของตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตแบบไม่ลำบากนะคะ ในบั้นปลายชีวิตมีความสุขที่อยู่กันแบบเรียบง่าย สองตายาย ไม่วุ่นวาย มีลูกหลานมาเยี่ยมบางครั้งบางคราวนะคะ และที่สำคัญบัวก็มองเห็นว่านะคะ ไม่มีลูกหลานมาวุ่นวาย ที่จะมารอเอามรดกตกทอด มารอเอาสมบัติของพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายวัยเกษียณนะคะ และก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ก็ไม่ต้องมีหน้าที่มาเก็บสมบัติรอมอบให้กับลูกหลานนะคะ เงินทองที่มีไว้บั้นปลายชีวิตก็ใช้อย่างมีความสุขนะคะ อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไป อยากทานอะไรก็ได้ทานนะคะ อยากทำอยากสร้างอะไรก็ได้ทำในเงินที่พอเพียงที่ตัวเองมีอยู่ในบั้นปลายชีวิตนะคะ จากการสูญเสียสมาชิกในครอบครัวสวีเดนครั้งนี้นะคะ งานศพก็จัดการอย่างเรียบง่าย มีเฉพาะสมาชิกในครอบครัวที่สนิทจริงๆไม่กี่คนมาร่วมกันนะคะ ไว้อาลัยครั้งสุดท้ายนะคะ ไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีงานบุญสังสรรค์ ไม่มีงานทำบุญให้กับคนที่จากไป เพราะบุญแห่งความสุขที่ได้ทำในตอนที่มีชีวิตนั้น ทำได้อย่างคุ้มค่าทุกเวลาและสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ช่อดอกไม้วันพ่อปีนี้ก็กลายเป็นช่อดอกไม้แสดงความเสียใจที่ได้สูญเสียคุณพ่อไป ข้อความในการ์ดก็เปลี่ยนจากข้อความแสดงความยินดีวันพ่อ กลายเป็นข้อความแสดงความเสียใจที่ได้สูญเสียคุณพ่อไป